สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จาก PB รถบ้าน A by PB Used Car นะครับ วันนี้มาเจอผมตรงนี้สิครับไม่ผมต้นราคาโดนราคาดีจับต้องได้ไหมแล้วครับ วันนี้ครับเป็นคิวพิเศษเลย ผมขอบอกเลย เป็นตัว Toyota Yaris ปีมา 12 ตัวนี้เป็นตัว RS นะครับ RS นี่ย่อมาจาก Racing นะครับ Sport ซึ่งเขาบอกเลยว่า Sport ยังไงแล้วมันดียังไง และคันนี้รถบ้านมือเดียวด้วยนะ ผู้หญิงใช้ อยากรู้ใช่ไหมว่าสวยยังไง และราคามันดียังไงบ้าง มาครับ ผมขอพาเพื่อนมาดูกันหน่อยครับ มาครับคันนี้นะครับสีขาว โอ้โห สีขาวหายากแล้วว่า ขอบอกเลยทรงสวยสีนี่กิ๊บมากนี่นะครับ ตา S กระจังด้านหน้านะครับผม ไฟตัดหมอกมีพร้อม คือด้วยความว่า RS นี่คือเป็นตัวรถแต่ง Racing Sport ซึ่งแน่นอนครับมันมีความพิเศษในกิมมิคของตัว RS อยู่แล้ว ซึ่งผมจะอธิบายไปเป็นข้อๆว่าคันนี้มันแตกต่างจากรถธรรมดายังไงบ้าง คันนี้นะครับและล้อแม็กตัวนี้นี่เลยครับล้ออันดับแรกคือล้อแม็ก RS ของเขาเนี่ยเป็นล้อแม็กพิเศษของญี่ปุ่นโดยเฉพาะตัวนี้นะครับเป็นแม็กขอบ 16 ซึ่งขอบอกครับแม็กญี่ปุ่นเนี่ยแพงมาก ยางอีกยาวไกลเหลือเกิน ขอบอกเลย คือแม็กญี่ปุ่นดีไงครับ คือการซับแรงกระแทกเขาจะดีมาก พูดถึงเถอะนี่ครับกุญแจรีโมท2ตัว ซึ่งกุญแจตัวนี้นะครับเป็นกุญแจอัจฉริยะหมายความว่าเราพกในกุญแจเอ้ยพกในกุญแจเอ้ยในกางเกงเนี่ยสามารถเปิดปิดประตูได้โดยที่ว่ากด ปุ่มดำๆตรงประตูได้เลย อย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้ครับผมใส่ไว้เลยนะป้าบ เป็นไงล่ะ อันแน่เหมือนมีมนต์สะกด ตัวนี้จะเป็นของตัวนี้ครับ กระจกข้างไฟเลี้ยว มีกันสาดด้านข้างด้วยนะครับ ด้านนี้ มีเนี่ยสปอยเลอร์ด้านข้างด้วยนะครับ และก็ขอบอกเลยว่า เอกลักษณ์ของตัว S คือด้านนี้ครับผม
สเกิร์ตไม่ใช่เหรอเขาเรียกสเกิร์ต
ไหนสเกิร์ตอ๋อสเกิร์ตข้าง นี่ครับ ไฟครับผม ไฟด้านนี้นะครับ เป็นไฟท้ายกลมๆ ซึ่งสวยมาก ตอนกลางคืนเปิดมาโคตรสวยเลย นี่ครับ แล้วก็ไฟท้ายทับทิมด้านนี้ นี่มีปลายท่อนะครับ และด้านนี้นะครับ เวลาเปิดเว้ย นี่เวลาเปิดนะครับ เวลาล็อกประตูกดด้านนี้แล้วกุญแจรีโมทอย่างนี้ครับ สามารถเปิดประตูรถได้เลยนะครับผม สะดวกสบายมากๆ นี่ครับ และภายในเขานะครับ โอ้โห เป็นรถที่ 5 ประตูที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้เยอะมากๆเลย ซึ่งคันนี้ บอกกันเลยครับ ผมทำโปรโมชั่นราคาที่ 319,000 ฟังไม่ผิดครับราคานี้ครับ มาจาก YouTube รถในมือหนึ่งที่ 39,000 บาท ยังไม่พอครับ พร้อมโปรโมชั่นฟรีดาวน์ยังไม่พอครับ มีบริการรถฉุกเฉินให้ฟรี 1 ปีเต็มๆรถฉุกเฉินคืออะไรครับ ก็อย่างเช่นกุญแจในรถเขาก็มาเปิดให้ น้ำมันหมดเขาก็มาเติมให้ แบตหมดเขามาจำให้ ผมพูดถึงทั่วประเทศด้วยนะครับ ซึ่งที่ PB มีให้ด้วย เป็นไงดีไหมล่ะ และแถมยังมีรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์ตามเงื่อนไขของชูมีต่างหาก โอ้ให้เยอะมากไม่ซื้อไม่ได้แล้ว และนี่ครับความสวยงามจะให้ดูไปทอดๆดีกว่า น็อตเนิร์ดนี่ครับไม่มีแกะเลยครับสวยกิ๊บ นี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่อง แต่ผมว่าเขามีเก็บสีมาบ้างนะครับแต่ผมดูแล้วริ้วเป็นสีจากการที่ว่าไม่ได้ชนครับเป็นริ้วรอยปกติทั่วไป นี่ครับสองฝั่งเนี่ยสวยเหมือนป้ายแดงเป๊ะเลยครับผมและนี่นะครับคือคำว่าการปรับเปลี่ยนห้องโดยสารคืออย่างนี้ครับด้านท้ายเนี่ยเขาจะมีตัวนี้เป็นตัวกันสัมภาระด้านท้ายกับทางห้องโดยสารซึ่งตัวนี้สามารถถอดออกได้ด้วย นี่ฮะแล้วก็ถอดออกมาด้านนี้ นี่ฮะถอดออกมาเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมครับและที่สำคัญสุดคืออะไรรู้ไหมครับเบาะทางด้านหลังนี้มันสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ด้วยกดด้านนี้ครับ เป็นไงครับมันสามารถสอดใส่ของได้เยอะขึ้นด้วยและมันเป็น 60-40 หมายความว่าอะไรไหมครับหมายความว่าเราจะปรับเป็นนั่งอย่างแถวเดียวใส่ของฝั่งนี้ก็ทำได้ขนของขับคนเดียวสบายนะเครื่อง 1,500 เครื่องล่องใต้ได้อยู่แล้วครับผมซึ่งคันนี้ไม่เคยติดแก๊สด้วยครับผมนี่ให้ดูครับผม โอ้โหล้ออะไรผมว่ามันคงไม่เคยลงพื้นเลยครับผมสวยมากอ่ะ ไปเราไปดูกันต่อดีกว่าไป ตัวนี้นะครับเติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยนะครับผม E10 20 ได้หมดเลย 9195 ได้หมดเลยครับ แน่นอนครับรถสวยต้องมาพร้อมห้องเครื่องที่ดีแน่นอนผมเปิดให้ดูครับห้องเครื่องเป็นไงบ้าง ต้องร้องว้าวแน่นอนคันนี้ส่งประกวดเลย นี่ครับ คือภายในเขาสวยมากครับขอบอกเลย ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมเลยครับสวยกิ๊บ ชวนก็ความร้อนนี่ครับโอ้โหมีเรียบร้อยเลยระบบเครื่อง VVTi เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทให้ดูนะครับเป็นไงบ้าง เป็นระบบ push start นะครับ โดยที่ว่ากุญแจอยู่ในกระเป๋าตลอดเวลาสตาร์ทรถโดยใช้นิ้วอันเดียว เฉียบ ซึ่งเครื่อง VVTi นะครับเป็นระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะที่โตโยต้าภาคภูมิใจมากๆ 1 อัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันและก็แรง 3 สิ่งนี้อยู่ในรถคันนี้หมดเลยไป ดูภายในดีกว่าครับ ตัวนี้นะครับวิ่งในเมืองเนี่ยประหยัดน้ำมันอยู่แล้วเพราะรถ city car และเอาแบบหอบอกเลยครับยาริสเนี่ย รูปทรงไม่เคยเอาเลย นี่ครับสิ่งแรกที่ผมเปิดประตูมาที่ผมรู้สึกรู้ไหมคืออะไรไหมครับคือความที่แตกต่างจากยาริสตัวเดิมนิดนึง มันมีกิมมิคคือเบาะนี่ครับ ผ้าสีแดงหุยเบาะผ้ามันจะดีเหรอผ้าเป็นผ้ากันน้ำเป็นผ้าตารางถี่นะครับน้ำมาเนี่ยกลิ้ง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 เลยนะขอบอกก่อนเลยนะนี่ครับเป็นออกแบบเบาะนี่ครับ เนี่ยเย็บด้ายแดงดำด้ายแดงสวยงามไม่ร้อนตูด สังเกตพวงมาลัยไหมครับ พวงมาลัยเขาเนี่ยจะไม่เหมือนรุ่นเดิม จะเป็นพวงมาลัยทรงแต่งสปอร์ต พวงมาลัยหนังนะครับ ด้ายแดงจับกระชับมือ มี multifunction นะครับ เปิดเสียงทางด้านนี้ได้เลย กระจกไฟฟ้าด้านนี้ได้หมดเลยนะครับผม และด้านนี้นะครับกระจกสำหรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผม ไม่ต้องเอื้อมมือไปปรับ ระบบ Engine Start โอ้โห นี่ครับ มีกิมมิคพวกวางของเล็กๆน้อยๆด้วย ผมชอบนะครับ คือที่ใส่ของเนี่ยของยาริสเนี่ยผมถือว่าเยอะอันดับต้นๆเลย ของรถขนาดเล็ก และบอกได้เลยคันนี้นะ วิ่งแค่ 90,000 โล ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว 90,000 โลบ้าไปแล้ว โอ้โห สุดยอด นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับ 90,000 โล บ้าไปแล้วอ่ะ โอ้โห ตายลำราคานี้ใครไม่ซื้อไม่ได้แล้ว นี่ครับ จอเป็นระบบ DVD ของ Toyota นะครับผม ระบบทัชสกรีนด้วยครับผม โอ้โห เยี่ยมอ่ะ
คิดฮอดอีหลี
เยี่ยมอ่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบครับผมขอบอกได้เลยครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ABS พร้อมเลยนะครับ ด้านนี้เบาะกระชับตัวครับผมขอบอกผมสูง 177 หนัก 78 นะครับ หัวไม่ติดนั่งสบายมาก โอ้มันดีจัง เบาะกระชับตัวที่ผมชอบนะครับ ก็มีที่ส่องนี่ครับ แต่งหน้าคนขับ คนนั่งก็มี โอเค ใส่ใจดี ผมนั่งหลังให้ดูนะครับ เป็นไงบ้าง แน่นอน รถ 5 ประตู มันจะนั่งได้สบายไหม มาดูกัน โอ้โห กว้างอะ คือด้วยความที่ว่ารถมัน 5 ประตูเนี่ย ข้างนอกดูเหมือนเล็กแต่ข้างในกว้างมากครับผม 5 คนนั่งได้สบายๆ ภายใน RS นี่สวยมาก มันคือตัวท็อปสุดแล้วอะดูนะฮะ สวยกิ๊บเลยอะภายในเขาอะโอ้สวยมากอะโอเคเลยอะใครได้ไปนี่โชคดีแน่นอนคันนี้ ซึ่งคันนี้นะครับเหลือคันเดียวในโชว์รูมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติงกระดิ่งไว้ด้วยครับ เพื่อภาคที่ต่อไป รถผมนะครับ จอดติดกับซอยรามคำแหง159 เลยมานิดเดียวครับเจอในช่วงเขียวๆ PB รถบ้านเกรดเอติดถนนใหญ่เลย เปิดตั้งแต่9โมงถึง6โมงครึ่งยังไงอย่าลืมนะครับเราไปรถบ้านซื้อสดไม่มีแวตเหลือคันเดียวด้วยครับ ถ้าชอบโทรมานะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ